สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การสั่งซื้อสินค้าให้คุณลูกค้า capture ภาพสินค้าที่สนใจ ทักเข้ามาที่ Line Official ของร้านค้า เพิ่มเพื่อนกับร้านค้าโดยพิมพ์ ไอ ดี Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ แอส ไอ สี่ สอง หนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เห็นคลิปแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้าหลุดจำนำทั้งหมด สิบ รายการ สินค้าชิ้นแรก จี้เข็มกลัดเพชรพระอาทิตย์ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดหก เซน ก้านกลัดยาว หนึ่งจุดเจ็ด เซน ขั้วจี้ไหหลำเปิดได้ขนาด สี่จุดห้า มิล ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ตัวล็อกเข็มกลัดเป็นแบบงานนอกนะคะ ใช้ดึงเปิดและกดปิดเพื่อล็อกค่ะ งานดีไซน์สวยแปลกตา เพชรกระจุกกันแนวกลางเล่นไฟวิบวับค่ะ ทำรัศมีออกมาด้วยทอง สิบแปด เค ขาวค่ะ แหวนเพชร สามแถว เรือนทอง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนัก สี่จุดสอง กรัม ประดับเพชรแนวกลาง แปด ตัง ห้า เม็ด และ หก ตัง สิบ เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่ง กะรัต หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแหวนแถวที่ฝังเพชรเหลื่อมระดับกันค่ะ แนวกลางจะสูงยกระดับขึ้นมาและขนาบด้วยเพชรเม็ดละ หก ตังค่ะ งานดูสวยกำลังดี เหมาะกับท่านที่ชอบงานดีไซน์เรียบๆ เพชรประดับเต็มหน้าแหวนค่ะ ทอง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือทองประมาณ สิบสี่ เค นะคะ แหวนเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรไล่ขนาด เจ็ด เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดสามห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้วัดเพชรเม็ดกลางขนาด สิบสอง ตังนะคะ และเพชรซ้ายและขวาสุดขนาดเล็กสุดขนาด สี่ ตังค่ะ งานดีไซน์เรียบๆเพชรขาวเล่นไฟวิบวับ เหมาะกับท่านที่ชอบงานเล็กๆดูไม่ฉูดฉาด ใส่ประดับติดนิ้วในชีวิตประจำวัน ก็ดูสวยหรูมีรสนิยมดีค่ะ การปรับไซส์แหวนเป็นเรื่องง่ายนะคะ ปรับออกมาแหวนจะดูเหมือนไม่เคยผ่านการปรับไซส์มาก่อนค่ะ ต่างหูลาพิสลาซูลีประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสอง กรัม ประดับเพชร หนึ่งตัง สี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณสูง สี่จุดห้า เซน ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ลาพิสลาซูลีคือหินแปรสีน้ำเงินเข้ม ที่ถูกใช้เป็นอัญมณีหินแกะสลัก และเครื่องประดับมายาวนานกว่าหลายพันปี ลาพิสเป็นรัตนชาติกึ่งสูงค่า ถือว่าเป็นอัญมณีที่ค่อนข้างหายาก เป็นของมีค่าตั้งแต่สมัยโบราณและมีสีน้ำเงินสด สีสวยดึงดูดสายตาผู้พบเห็น ชิ้นนี้ใส่ประดับใบหูต้องถูกถามว่าคืออัญมณีชนิดใดค่ะ กำไลนิลประดับพลอยขาว เรือนปาหะหนัก ยี่สิบสองจุดสาม กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม เซน รอบวง สิบแปดจุดห้า เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง หกจุดสาม เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานนิลที่นำพลอยขาวมาประดับข้างค่ะ ประดับหน้าด้วยนิลครึ่งวง ครึ่งล่างเป็นลวดลายโปร่ง เหมาะกับผู้ชอบงานสไตล์เท่ๆ หน้างานใหญ่หน้ากว้างถึง หนึ่งจุดสาม เซน ใส่แล้วดูสะดุดตาค่ะ ชิ้นนี้เหมาะกับผู้ที่ข้อมือใหญ่นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้างกว้างถึง หกจุดสาม เซนค่ะ ตัวล็อกมาในสภาพแน่นหนาดีค่ะ และมีหนวดกุ้งเพื่อใช้ล็อกเพิ่มเติมอีกหนึ่งชั้นค่ะ จี้เพชรหัวใจ เรือนแพลทินัมหนัก สามจุดแปด กรัม ประดับเพชร สี่ตัง ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปด คูณสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ขั้วจี้เล็กนะคะ เหมาะกับการใส่กับสร้อยเส้นบางๆค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดี เพชรที่ประดับขาวและเล่นไฟดีค่ะ ต่างหูเพชรดอกไม้ตุ้งติ้ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบจุดห้า กรัม ประดับเพชร สิบ ตัง สอง เม็ด สี่ ตัง สอง เม็ด สอง ตัง สิบ เม็ด และ หนึ่ง ตัง แปดสิบ เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดสองแปด กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณสูง สามจุดสอง เซน ราคา สามหมื่นห้า พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้ทองหนาและหน้างานประดับได้สองรูปแบบ ใส่เป็นห่วงทองเฉยๆ มีเพชรเม็ดปนขนาด สิบ ตัง หรือนำตุ้งติ้งดอกไม้มาห้อยด้านล่าง ก็เสริมให้หน้างานดูสวยหวานและน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ ด้านบนดีไซน์เป็นแบบพ่นทรายนะคะ เพชรที่ประดับขาวและเล่นไฟค่ะ ใส่แบบห่วงประดับเพชรเฉยๆก็ดูเก๋ดีค่ะ แหวนเพชรหน้าข้าวหลามตัด เรือนทอง เก้า เค หนัก สามจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดเก้า คูณสูง หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำเพชรมาวางจัดเรียงเป็นรูปทรงข้าวหลามตัดค่ะ งานดีไซน์เรียบๆแต่ใช้เพชรเยอะถึงครึ่งกะรัตเลยค่ะ ทอง เก้า เค คือทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากคุณลูกค้าต้องการปรับไซส์ทองที่ใส่เพิ่มเข้าไปเป็น สิบแปด เค ค่ะ สินค้าทุกชิ้นลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ แหวนไม่ต้องปรับไซส์หรือเซอร์พลอยชำระก่อน สิบสี่นาฬิกาส่งของในวันนั้นค่ะ แหวนเพชรหัวใจ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดหก กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด สิบแปด ตัง และเพชรบริวาร สิบแปด เม็ด ห้าสิบสี่ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์หัวใจที่มีความกิ๊บเก๋ค่ะ ครึ่งหนึ่งประดับเพชรแบบแน่นๆแบบจิกไข่ปลา ส่วนอีกครึ่งนำทองมาถักเป็นลวดลายและวางประดับจนเต็มเป็นรูปหัวใจค่ะ งานดีไซน์สวยแปลกตาไม่ซ้ำใคร งาน jewelry ดีไซน์หัวใจได้รับความนิยมเนื่องจากมีความหมายดีค่ะ สามารถให้เป็นของกำนัลแทนความรักของผู้ให้ที่มีต่อผู้รับค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สามจุดสอง กรัม ล้อมเพชร สาม ตัง สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ทับทิมพม่า สีแดงอมชมพูนะคะ ล้อมด้วยเพชร สาม ตัง หน้างานขนาดไม่ใหญ่ เหมาะกับการใส่ประดับในชีวิตประจำวัน หรือผู้ที่ถูกโฉลกกับทับทิมค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ